บรรยากาศดีก่อปี้
โอ้ เลิศมาก แล้วมึงไปอยู่ไหน มึงยังบ่ปากูมาเนี่ย
โอ้ แม่แตงนี่บ่ได้เหรอ บ้านสวนชมจันทร์นะปี้
เออ บ้านสวนชมจันทร์
บรรยากาศดีก่อ
มาแล้วแบบประทับใจมากเนี่ยเนาะ บรรยากาศดีมาก เออ แล้วมึงเลี้ยงกูอย่างมันเนี่ย
เจ้า
มึงเลี้ยงกูนะ
เลี้ยง
มึงสั่งอะหยังพ่อง
เมนูเด็ดขึ้นชื่อ เมนูเด็ด ซิกเนเจอร์ของที่ร้านเลยก็คือ หมูหัน
โอ้โห อยากกินหมูหัน
ปี้ห้าม
จ่ายตังค์
ปี้ห้ามหัน
มึงจ่ายตังค์
หนูเลี้ยงปี้เอง
ถ้ากูหันไปแล้วมันเป็นหมูหันนะ อีนี่บ้าไปเลยเนาะ เฮ้ย เลิศมากนะ จื้อแต๊ๆ เลยบ้านสวนชมจันทร์ แล้วก็ชมจันทร์แต๊ๆ บัดนี้จุดตี้เฮายืนนี่เลิศเนาะ
เจ้า เพราะว่าจะหันบรรยากาศของเขื่อนแม่งัด แก่งกืด ธรรมชาติ ถ้าตกกลางวันยิ่งสวย อ๋อ กลางคืนก็ชมจันทร์แล้วก็ชมดาว
เจ้า
พร้อมกับกิ๋นหมูหันปี้
หมูหัน เฮ้ย สั่งมาหรือยัง
หันไปทางพุ้นเหรอ
สั่งมาหรือยัง
หันไปทางนี้เหรอ เนี่ยหมูหัน
อีวอก
อร่อยมาก
ใช่ สั่งหมูหันหรือยัง มึงเลี้ยงกูนะ
หนูเลี้ยง ปี้ เมื่อหนูเลี้ยง โอเค ตี้หนูอู้กับปี้อะ ตกลงปี้ว่าอย่างใด ตี้หนูจะยืมสตางค์ปี้อะ
จะยืมสตางค์ปี้ ยืมเมื่อไหร่
กับปี้บอกว่าจะหื้อหนูยืมสตางค์
อ๋อ มันมีปัญหา มันมีปัญหา สำหรับปี้ เรื่องเงินบ่ใจ้ปัญหา
บ่มีปัญหา ปี้ก็โอนหื้อน้องแหละ
บ่ใจ้ สำหรับปี้ ปี้บอกน้องแล้วว่าเรื่องเงินไม่มีปัญหา แต่ปี้มีปัญหาเรื่องบ่มีเงิน
โห ก็ปี้สัญญากับน้องแล้ว จะหื้อสตางค์น้องเป๋นอย่างใหญ่เนี่ย
ก็บอกแล้วว่าเรื่องเงินบ่มีปัญหา แต่ตอนนี้ปัญหามันอยู่ตี้ว่าบ่มีเงิน
เปิ้นบ่เข้าใจ๋ครับว่าปี้อู้บ่ฮู้เรื่อง
มึงนะ สมองมึง 70 กูต้องบอกว่าเรื่องเงินบ่มีปัญหา แต่ปัญหามันบ่มีสตางค์ บ่มีเงิน มึงสมอง 70 มาว่ากูอู้บ่ฮู้เรื่องเนอะ
เรื่องเงินบ่มีปัญหา
เรื่องเงินบ่มีปัญหา
แต่ปัญหามันอยู่ตี้ว่า
บ่มีเงิน
เออ คนเฒ่า